เลิกทำ YouTube กระแสร้อนประเด็นดังที่กำลังถูกพูดถึงอยู่ในขณะนี้ ก็ปกตินี่ มันไม่ธรรมดาตรงที่ช่องเหล่านั้นค่ะ จัดว่าเป็นตัวท็อปของ category ของตัวเองค่ะ และในปัจจุบันนี้นะคะ ก็ยังเป็นที่นิยมอยู่ยังเติบโตอย่างต่อเนื่อง
But I just, if I'm honest with you guys, don't want to do this anymore. <laughs>
But a dream job is still a job, and it's a job that keeps getting bigger and more complicated, and I am so tired.
I want to take time to make my head clear.
But also just the internet's changing. My life has changed. You are different. You grew up.
Finally found the courage within myself to shut things down because I no longer felt like I was in integrity.
If you didn't hear, this might come as a surprise to you, but I'm quitting YouTube.
สาเหตุหลักก็หนีไม่พ้น burnout พวกเขารู้สึกหมด passion ค่ะ การทำคอนเทนต์ในปัจจุบันนี้ของเขาเนี่ย มันไม่สนุกอีกต่อไป การทำ YouTube มันจะแบ่ง stage คร่าวๆได้ประมาณ 3 stage อันแรกก็คือเริ่มทำช่วงนี้มันก็จะแบบรู้สึกตื่นเต้นไอ้นู่นก็น่าสนใจไอ้นี่ก็น่าทำมีอะไรหลาย ๆ อย่างให้ได้เรียนรู้ ขั้นต่อมาก็คือเติบโต ขั้นนี้จะสนุกแล้วก็ใจฟูที่สุดค่ะ แต่ละช่องก็จะเริ่มค้นพบแนวทางของตัวเองละ เริ่มมียอดวิวเยอะขึ้น ยอด subscribe เพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดด และก็นำมาถึง stage ถัดมา จริงจัง หลังจากที่เติบโตมาจนถึงระดับหนึ่งแล้วนะคะ ที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย เนี่ยแหละ มันกลายเป็นอาชีพได้ ต้องเพิ่มคอนเทนต์ให้มากขึ้น คุณภาพให้ดีขึ้น และต้องรับงานให้เยอะขึ้นค่ะ เพื่อที่เราจะได้รายได้เพิ่มขึ้นมาอีก และก็ต้องมีทีมงานเพิ่มขึ้นค่ะ เพื่อที่จะรองรับการเติบโตของช่อง อาการ burn out เนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้ทุกช่วงเวลาของการทำ YouTube และอีกสาเหตุหนึ่งที่อาจจะเกี่ยวข้องนะคะกับครีเอเตอร์ที่ประสบความสำเร็จ และทำ YouTube มาเป็นระยะเวลานานๆ นั่นก็คือช่วงอายุที่เปลี่ยนไป ความสนใจเปลี่ยน ความชอบเปลี่ยน บุคลิกเปลี่ยน สิ่งที่เคยชอบ เคย passion เคยเป็นตัวของเราเองนะคะ ในตอนที่ทำ YouTube ตอนแรกเนี่ย มันก็อาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปค่ะ จากเดิมเขาอาจจะเริ่มต้นทำช่องตามความชอบค่ะ ตอนที่เป็นวัยรุ่นหรือว่าเรียนจบใหม่ๆ ผ่านไป 5 ปี 10 ปี เขาก็ไม่ใช่คนเดิมที่เหมือนตอนเริ่มต้นอีกต่อไปแล้ว อย่างเช่นตอนวัยรุ่นนะคะ เขาอาจจะทำคอนเทนต์แบบเกรียนๆสนุกสนาน พอสัก 30 ใกล้ๆ 30 เนี่ย มันไม่ใช่ตัวเขาอีกต่อไปแล้ว นั่นหมายความว่าเขาต้องฝืนทำค่ะ เพื่อที่จะสามารถคงสไตล์ของคอนเทนต์ คง target group ยอดของคนดูให้ได้เหมือนเดิม สิ่งที่หลายคนนะคะ แก้ปัญหาก็คือลอกการบ้านเพื่อน อะไรเป็นเทรนด์อะไรดังใครทำอะไรดีฉันเอาด้วยนุชเชื่อว่าเขาเหล่านั้นนะคะ เขาไม่ได้อยากที่จะลอกคอนเทนต์ของคนอื่นหรอกค่ะ แต่สถานะของเขาในปัจจุบันเนี่ยมันยากที่จะทำให้เหมือนเดิม ในระหว่างทางมันก็จะมีหลายสิ่งหลายอย่างค่ะที่ทำให้เราไขว้เขวนะคะ หลายคนก็สูญเสียตัวตนของตัวเองไป ลืมความตั้งใจในตอนเริ่มแรกไป แล้วก็มักจะจบลงที่ขายวิญญาณให้ซาตาน ขออธิบายนิดนึงค่ะ ซาตานในที่นี้สำหรับนุชนะคะ ก็คือโซเชียลเน็ตเวิร์กครีเอเตอร์ที่อยู่ในช่วงนี้มักจะเลือกทำคอนเทนต์เพื่อเอาใจโซเชียลเน็ตเวิร์กเพื่อให้ได้ยอดวิว พอช่องมันเริ่มโต ทีมเริ่มใหญ่ มันก็ยิ่งเหนื่อยจากเดิมเป็นแค่ครีเอเตอร์ก็ต้องกลายเป็นผู้บริหาร นุชว่ามีน้อยนะคะที่จะรักและชอบในการบริหารคน คือคนส่วนมากเนี่ยตอนที่เรายังเด็กๆ เรารู้สึกว่าเฮ้ยโตขึ้นมานะ เราอยากจะเป็นหัวหน้า เราอยากเป็นเจ้านาย เราอยากเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ พอคนเราไปถึงจุดนั้นจริงๆแล้วส่วนมากมักจะรู้สึกว่าฉันมาทำอะไรวะเนี่ย น้อยคนค่ะที่จะชอบการบริหารคนแล้วก็เป็นผู้บริหารที่ดีจาก Burnout ในตอนเริ่มต้น เพราะว่าต้องแบ่งเวลาจากชีวิตประจำวันนะคะ มาทำคอนเทนต์ กลายเป็นว่า Burnout เพราะทำคอนเทนต์จนไม่ได้ใช้ชีวิต การทำคอนเทนต์ให้ประสบความสำเร็จเนี่ยยิ่งเยอะยิ่งดี ยิ่งมากยิ่งได้ แล้วก็ต้องสม่ำเสมอด้วย เพราะฉะนั้นการเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์ของช่องใหญ่ๆนะคะ เวลาพักผ่อนเวลาส่วนตัวเนี่ยลืมไปได้เลย มันมีทั้งความเหนื่อยแล้วก็ความกดดันในตลอดเวลา ยิ่งถ้าทีมงานคุณใหญ่ ยิ่งช่องคุณใหญ่ความกดดันของคุณในฐานะที่เป็นหัวหน้าที่จะต้องดูแลบริษัทดูแลลูกน้องของคุณ ก็ยิ่งมีมากขึ้น นุชชอบคำแนะนำหนึ่งของวาเนสซ่าเราค่ะ เขาบอกว่า strong mindset เป็นสิ่งสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นคุณเริ่มทำ YouTube เพราะอะไร ตัวตนของเราเองคือใคร และเป้าหมายของเรานะคะคืออะไร มันมีเหตุการณ์ชวนให้เราเขวได้ตลอดเวลาค่ะ ไม่ใช่แค่การเป็น content creator นะ อันนี้รวมไปถึงอาชีพการงานอื่นๆ ก็เช่นเดียวกัน นิสัยของมนุษย์ค่ะ เรามักจะเอาตัวเองค่ะ ไปเปรียบเทียบกับคนอื่นๆ สิ่งอื่นๆ อยู่ตลอดเวลา คนนั้นก็ดี คนนี้ก็เจ๋ง หรือเราควรจะต้องทำแบบเขาดี บางครั้งมันก็เป็นการเสริมค่ะ สิ่งที่เรามีอยู่ให้มันดียิ่งขึ้นไปอีก แต่ถ้าจุดยืนของเราไม่แน่นพอ เราก็อาจจะออกนอกลู่นอกทางไปเลยก็เป็นไปได้เหมือนกัน ไม่ว่าคุณจะประสบความสำเร็จแค่ไหนเก่งแค่ไหนนะคะ แต่ว่าบนโลกใบนี้มันก็มักจะมีคนที่เก่งกว่าเจ๋งกว่าในมุมใดมุมหนึ่งเสมอ การที่เราไม่มั่นคงในจุดยืนนะคะ ไม่มั่นคงในความเป็นตัวตนของเราเองเนี่ย มันก็มักจะทำให้เราเริ่มด้อยค่าตัวเองค่ะ เริ่มรู้สึกว่าเรามันไม่ดีพอ มันไม่เจ๋งพอ อันนี้ขอบอกว่าตัวนุชเองเนี่ย นุชก็เป็นคนที่รู้สึกแบบนั้นอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็พยายามที่จะเรียกสติตัวเองกลับมาว่าเราเป็นใคร เราต้องการอะไร นี่เราเดินมาไกลจากเดิมเนี่ยเยอะมากแล้วนะ แล้วก็ยังมีอีกหลายคนค่ะที่เขาไม่สามารถที่จะทำเหมือนเราได้ อย่างตัวนุชเองเนี่ยทำ YouTube มาประมาณ 5 ปี ก็หลงทางไปหลายครั้งเหมือนกันนะ เอาล่าสุดละกัน นุชได้รับเชิญนะคะ ไปงานอีเวนต์งานหนึ่ง นุชได้ไปเจอคอนเทนต์ครีเอเตอร์หลายคนค่ะ เป็นคนที่เก่งๆ แล้วก็ไฟแรงทั้งนั้นเลย พอเราไปงานนั้นเราก็ได้ inspiration กลับมาว่า เฮ้ย ฉันจะต้องเพิ่มงานรีวิวมากขึ้นนะ เราจะต้องทำอย่างงู้น เราจะต้องตั้งเป้าหมายอย่างนั้นอย่างนี้ ผ่านไป2คืนถึงจะได้สติ ปีนี้ตั้งใจจะลดงานรีวิวไม่ใช่หรอ เอาจริงๆนะ การรีวิวเนี่ยคือรายได้ที่หอมหวานที่สุดของการทำ YouTube ของนุชเลย แต่นุชลำบากใจถ้าจะต้องรีวิวสินค้าที่เราไม่ถนัด หรือว่าเราไม่ได้มีความสนใจสินค้านั้นจริงๆ คือจะให้เรามาฮู้ฮ่าเฮ้ย มันเจ๋ง มันเยี่ยม มันยอดมากเลย คือจะให้แสดงมันก็ทำได้นะ แต่มันไม่สบายใจเลยอะถึงแม้ว่านุชจะทำ YouTube มาประมาณ 5 ปีอะแต่นุชก็ยังไม่ได้เก่งขนาดนั้น อย่างคอนเทนต์แบบเนี้ย Head Talk ธรรมดาเหมือนจะง่ายๆแบบเนี้ย มันง่ายสำหรับคนอื่นที่แค่เปิดกล้องมาแล้วก็พูดพูดพูดอะไรเลยก็ได้ที่เราอยากจะพูด แต่สำหรับนุชเนี่ย ทุกคนเชื่อมาว่าคอนเทนต์เนี้ยนุชถ่ายใหม่นะ คอนเทนต์ที่อัดไปรอบแรกเนี่ย นุชมาดูตอนตัดต่อเนี่ย ขอบอกเลยว่าไม่ชอบเลย ไม่ว่าจะเป็น mood ไม่ได้ energy ไม่ใช่ การเล่าเรื่องก็ไม่ได้เรื่อง นิสัยเนี้ยไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างนะ มันจะทำให้คุณได้คอนเทนต์น้อยกว่าที่ควรจะเป็น แล้วก็เสียเวลามากด้วย คือนุชจะ happy กับคอนเทนต์ของตัวเองที่เวลาเราตัดต่อ เรารู้สึกอมยิ้ม เราภูมิใจกับผลงานของเรา แต่ถ้าคอนเทนต์ไหนที่ตอนตัดต่อนุชรู้สึกว่าฉันไม่อยากทำอ่ะ ฉันไม่อยากตัดแล้วอ่ะ ก็ไม่ทำ มันก็จริงอยู่ที่การเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มอะไรก็แล้วแต่ ยิ่งเยอะยิ่งดี ยิ่งมากยิ่งได้ แต่สำหรับตัวนุชเองถึงแม้จะรู้อย่างนั้นนะคะ แต่ทำไม่ไหวจริงๆ เคยพยายามอยู่ช่วงหนึ่งช่วงที่ไฟแรงช่วงที่ช่องกำลังโตเนี่ย มีแรงฮึดแบบ ฉันจะต้องทำให้เยอะขึ้น ฉันจะต้องทำให้สม่ำเสมอขึ้น ปกติทำได้สัปดาห์ละคอนเทนต์ ไม่ ถ้าสมมติฉันมีงานเข้ามานะ สัปดาห์ละคอนเทนต์ เดือนนึงก็ได้แค่4คอนเทนต์เองสิ เอาแล้วคอนเทนต์ปกติที่เราอยากทำจะเอาไปไว้ไหนอะตอนนั้นก็เลยพยายามค่ะทำให้ได้สัปดาห์ละ2คอนเทนต์ ช่วงแรกมันก็โอเคอยู่แล้วค่ะ แต่พอผ่านไปสักพักเนี่ย คุณภาพคอนเทนต์มันก็ drop ลง เราเริ่มไม่ happy กับผลงานของเราที่ออกมาละ จนสุดท้ายนุชมองว่าถ้าทำแบบนี้ต่อไปอ่ะนุชเลิกทำ YouTube แน่ๆ ช่วงที่รู้สึกเหนื่อยรู้สึกกดดันนะคะ ก็หยุดพักบ้างค่ะ สัปดาห์หนึ่งบ้าง เดือนหนึ่งบ้าง และไม่นานก็วนลูปเดิม เชื่อป่ะนุช burnout รุนแรงจนถึงขั้นต้องไปปรึกษาจิตแพทย์เลยอะเราก็เลยเริ่มรู้สึกว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่ทางของเราละ ถ้าเรายังเป็นแบบนี้ต่อไปอะเราจะไม่สนุกกับการทำคอนเทนต์อีกเลย นุชก็เลยพยายามปรับ balance ค่ะ หาจุดเหมาะสมของตัวเอง ก็เลยกลายเป็นแบบทุกวันนี้ค่ะ แบบที่ทุกคนเห็น คลิปเสร็จเมื่อไหร่ พร้อมเมื่อไหร่ ค่อยปล่อย หลายคนนะคะ อยากเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์เพราะว่าต้องการที่จะเป็นนายตัวเอง แต่ในชีวิตจริงแล้วนะคะ เรายังมีแบรนด์ มีสปอนเซอร์ที่เขาเป็นนายจ้างเรา เขากำหนดโจทย์ให้เรา เขากำหนด deadline ให้เรา แล้วก็คนดูค่ะ big boss ของเรา คนดูเห็นปกเห็นชื่อคลิปเรา เขาจะคลิกไหม หลังจากเขาคลิกเข้ามาดูแล้วเนี่ย เขาจะอยู่กับคอนเทนต์ของเรานานแค่ไหน และหลังจากที่เขาดูเสร็จแล้วเนี่ย เขาจะมีปฏิกิริยากับงานของเรายังไง เขากดไลค์ให้เราไหม เขา subscribe หรือว่าเขาคอมเมนต์อยากจะพูดคุยแสดงความคิดเห็นอะไรหรือเปล่า ยิ่ง engagement ดี อัลกอริทึมก็ยิ่งชอบ เขาก็จะดันคอนเทนต์เราขึ้นไปอีก สุดท้ายแล้วก็แปลสภาพเป็นเครื่องจักรผลิตคอนเทนต์ กว่าจะรู้ตัวอีกที บางคนอาจจะหลุดไปไกลแล้วก็ได้ค่ะสำหรับยูทูบเบอร์นะคะที่เขาบอกว่าฉันจะไม่ทำฉันจะหยุดทำฉันจะเกษียณแล้วเนี่ย ส่วนมากแล้วมักจะไม่ได้หมายความว่าเลิกจริงๆ มักจะหมายถึงพัก ลดบทบาท เปลี่ยนบทบาท อย่างเช่น PewDiePie ที่เขาบอกว่าเขาเกษียณแล้ว แต่ทุกคนก็ยังเห็นเขาอัพคลิปอยู่ในช่องของเขาอยู่ใช่ไหมแต่ถ้าสังเกตดีๆนะคะ คลิปเขาจะลดลงค่ะ แล้วค่อนข้างที่จะ casual มากกว่าเมื่อก่อน และการ collab หรือว่า podcast นะคะกับ content creator ช่องอื่นๆเนี่ยก็แทบจะไม่มี และอีกคนนึงค่ะก็คือ Linus Tech Tips แต่นั่นเขาหมายถึงการลดบทบาทค่ะ เลิกเป็น CEO บริษัทของตัวเอง ลดการบริหารแล้วก็หันมาสนใจการทำคอนเทนต์ให้มากขึ้น และอีกคนก็คือ Emma Chamberlain ที่เขาเคยโพสต์เอาไว้ว่าเขา burn out ค่ะ เขาอยากจะหยุดทำ YouTube ไปสักระยะหนึ่ง แต่ว่าในปัจจุบันนี้เขาก็ยังโพสต์วิดีโอใน YouTube อยู่ค่ะ ความสำเร็จมีราคาที่ต้องจ่าย เวลา สุขภาพ ความสุข สิ่งที่ Life Coach ไม่เคยบอก สำหรับวันนี้ Skip Cutscene ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ เมาส์กันต่อเรื่อง YouTube ได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ